งานแข่ง Battle of ตลิ่งชันนะคะ ระหว่างตัวตึงไกรลาดกับกำเนิดจากน้ำนะคะ
แล้วก็
มีอย่างนี้ด้วย
ผ่านกันฮะ
ครับผ่านนะครับ ตัวผมเข้าเธอนะจั่วนะครับ ครับทิ้ง4ครับ ลงนี้ ครับ
อืม
จั่ว3ใบนะครับ1 2 3ครับ ก็ กันนำเลยแล้วกันครับ
อืม
ทิ้ง0ลงครับ แล้วก็ ทิ้ง3ครับ
อืม
แล้วก็
หนำจริง
ลงนี่
ครับผม
แล้วก็ขวดเข้า life ไปเลยครับ3 life ไปเลยครับ
ขอเจ้ากล้าใส่นี่ก่อน
ตัวไหนครับตัวนี้นะครับขออนุญาตชายครับ
ครับ สามใบครับ
แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ
1 2 3 4
ครับ
จ่าย5ครับ วอเตอร์แมน
ครับผม
สภาพนอนฮะ
ครับผม ก็ไม่มีบินจะบิน มันแค่เรียกใช่ไหมไม่ได้บวกพลังนะ
แค่ไม่เรียกเรียกเดี๋ยวครับบวกพลังก็น่าโกงเกินไป
ไม่แน่ใจ
แล้วก็
มันมาใหม่
จะใช้เวทมนต์
ครับผม
ครับขออัญเชิญนี่มา ในสภาพนอนเหมือนกัน
ได้ ครับ
อ่ะผมเอาวอเตอร์ตีนี่ครับ
พลังเท่าไหร่เฮ้ย
4ครับ
พลัง4พลัง3ต่อมันสภาพนอนโอเคครับมอร์ตี้ครับ
ตีโอเคได้ จบครับ
เชิญ ครับมือ2นะครับตัว1ครับผม
ตั้งก่อน
2โอเคตั้งขอบคุณครับ พลัง5เยอะจริงๆเอาไม่อยู่นะ อันนี้พลังเท่าไหร่ครับ
เป็น5ครับถ้าพี่ตีก็เป็น6
เป็น6อ๋อมันเก่งจังเลยวะ
ใช่ครับพลังมันเวอร์ไปเลยละ
เก่งจังวะ ตี6ใช่ไหม ตีมาเป็น6สู้มาได้ แต่คู เพราะมันเป็น6 เอางี้ก่อนนะครับ
ได้ครับ
ยกครับ แล้วก็ เอา5ไตคู่เลยครับ
ได้คู่ได้ครับ
ครับผม แล้วก็ผ่านเทิร์นครับ
ชึบจั่วฮะ จ่ายครับคุณจิระ
มาใหม่
มันมาอีกแล้ว
ไม่แต่พลังมันยังไม่เท่าไหร่ 4อยู่
จ่ายครับ คุณจิระ
มาอีกแล้วครับผม
ผมขอเอาคุณจิระตีเอ้ยเอาลูกดึงตีก่อนฮะ
ตีพลังอ๋อตัวนี้พลังเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นพลัง5
อันนี้3ตัวนี้นะครับครับผมปล่อยครับ
ครับผม นี้ตีครับผม
พลังเท่าไหร่ฮะ
นี้4เท่ากันฮะ
4ตายคู่ตายคู่ปล่อยครับ
โอเคครับแล้วก็
เอาตายคู่ไม่เหรอไม่ครับ
แต่คู่อันนี้ก็ผ่านครับผม
ครับเข้าเลือดไหม
ไม่ครับ
ไม่เข้าโอเค ตัวหนึ่งครับปึ๊บ
<laughs>
อะไรดีบอกว่า
เล่นกล้องก่อน <laughs> เปล่าเล่นกล้องครับ
พลังนี้ อันนี้ครับผมกลางนี่ครับ
ได้ครับ
ก็ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
นะครับ
ครับผมทิ้งนี้
โอ้จีชายเลยเหรอ
ครับผม เอาเทพนี่มาครับ
ได้ครับ
แต่ยังใช้ไม่ได้ผ่านครับผ่านเทิร์นเลย
จบครับ ขอเช็คหน่อยนะฮะ
ครับ
ผมขอใช้เหมือนกันฮะ อินมา ผ่านครับผม
ไม่ตี
ไม่ตีครับ
เกมยื้อด้วย ตัวหนึ่งครับ
เพราะพี่เรียกเมียมาแล้วได้จัวอีก3 <laughs> ผมตีไปก็ได้จัวอีกมันเยอะไป อันตราย
ครับผม ทิ้งสี่ครับ
ครับผม
ลงมาใหม่จั่วลุ้นครับ1 2 3ปึ๊บ วัดดวงกันต่อ พลังเท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้เป็นนางสองครับมีใครนอนเลย
อ๋อมีรู้ละอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็พี่นอนปั๊บก็เป็นสาม
รีบปวดมันก่อนใช่
<laughs> ไม
จริงจริงจ่ริง ทิ้งสี่ครับ
ครับ
ลงสี่ครับ
อืม
เฮ้ยพลังเยอะจังวะ ไล่เหลือสอง เอาไงดีว่าเอาไงดี พลังนะสอง
สองครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกว่าเอาเลยวะจัดเลยทิ้งสองลง
โอ้
กันนำก่อน อันนี้ตีนี่ครับ
ขอลิกกี้ครับ ยึดไอ้นี่มา
เอาเวลาไปแล้ว
<laughs>
ต้องตายก่อนก็พลังเหลือสี่
พลังเป็นหกครับผมเพราะสั่งตีไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ายังเป็นหกอยู่
โอเคอ๋อโอเค ไม่ได้เว้ย แต่ว่าเดี๋ยวเธอหน้ามันก็หมดโอเคตีนี่ตายคู่ไปแล้วครับ
ได้เลย
แล้วก็ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าลิกกี้ผ่านครับ
โอเค จั่วครับ ผมขอคีนก่อน
อ๋อฮิวเลยครับ
อ่ะแล้วผมขอเคลียร์นี่ครับ
ได้ครับเคลียร์
แล้วผ่านเลย
ผ่านได้นะครับมือศูนย์นะครับ
ครับ
1 2 3วัดใจ
เดี๋ยววัดใจอย่างนี้แหละ
พลังสี่
สี่ครับ
ต้องวัดแล้วไม่มีอะไรจะเหลือไม่มีอะไรจะเสียดีป่าวะหรือว่าเรียกพระเจ้าก่อนดีวะ
เริ่มคุยกับตัวเองแล้ว
เรียกพระเจ้าดีป่าวะ
ฉันควรทำอะไรดี
เอาวะขี้เกียจคิด พลังสี่
ครับ
ทิ้งสาม ลงนี่บูตตัวเองหวดครับ
ได้เลย
แล้วก็ใช้อันนี้ฮะ
เออใช่ตีไปแล้ว
เออว่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรลืมก็ได้โอเคโอเคไม่เป็นไรลืมต้องใช้ก่อนโทษ
<laughs> เจ๋อครับ ได้เลยครับ
อันนี้คืนโอเคลิกกี้เคลียร์ไปแล้ว
อืม อ่ะผมใช้โรงพยาบาลทิ้งชายด้วย
ได้ครับ เอาเหมือนกันเลยทิ้งชาย
<laughs> ไม่มีการเล่น ขึ้นมา
นี่ขึ้นมือซันนี่ใช้ไม่ได้
ก็จ่ายเป็นคอร์สครับ
จะใช้ทิ้งไม่ได้ใน turn นี้ต้องรอ turn
จ่ายเป็นคอร์ส จ่ายคอร์สได้แต่ว่าเรียกไม่ได้
ได้เหรอ อ๋อเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อไม่
สามารถก็คือไม่สามารถเรียกใน turn นี้ได้แต่สามารถแต่ว่าอันเนี้ยสามารถจ่ายเป็นคอร์สได้ครับ
ไม่สามารถใช้สามารถครับโอเคโอเคครับ
นี่ผมจ่ายนี่เรียกอินมาก
ครับอันนี้ฮะหายไปเลยครับ
โอ้ไม่ครับ <laughs> มันจะไม่หาย
โอเค โอเคโอเค
แล้วตีเคลียร์ผม
ได้ผม
จบครับ
ครับผมมือศูนย์นะ1 2 3 มือกี่ใบครับ
ศูนย์แล้วครับหมดแล้วครับ
อ๋อมือสูแล้วบายแล้วอย่างนี้
แย่แล้ว
ทิ้งสี่ลงไปใหม่ ทิ้งสี่ลงไปใหม่
ใช้ความสามารถโรงพยาบาลไหมฮะ
เดี๋ยวเขาเตือนอยู่ <laughs> มือศูนย์โอเคครับใช้ครับ ทิ้งเรียกเทปเหมือนเดิม
ต้อง เอาเมียมาอีกรอบ
นี่นะครับเมีย
นะฮะ
ครับแล้วก็หวดครับเคลียร์
เอื้อ
แล้วผ่านครับ
หนึ่ง สอง สาม
อ๋อใช้เป็นคอได้ก็ดีอยู่ที่คิดนี่หว่าพยาบาลตอนแรกคิดว่าใช้ไม่ได้
ใช่
แต่ว่าโดนโกงแน่เลยคราวที่แล้ว
โดนเหรอครับ
เคยโดนเขาบอกว่าใช้อะไรไม่ได้เลยเอามาอย่างเดียว
ที่จริงมันใช้เป็นคอร์สได้แต่ว่าไม่สามารถเรียกได้มาม่าก็โดนลดไปด้วย
แต่ก็อ่านแล้วก็มันก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นจริงๆก็
ใช่มันไม่ได้พูดอย่างนั้น
แต่ว่าอาจจะโดนโกง
อ่ะผมขอจ่ายครับผม
จ่ายหก
บึก
เฮ้ย
ขอตีเคลียร์ครับผม
พลังห้าใต้
จบครับ
ครับมือหนึ่งครับจั่วสองหนึ่ง สองเป็นอะไรที่ลงได้
จะ เชิญเมียได้หรือเปล่า
ได้
โอ้เสียได้
จ่ายสามลงสามหนึ่ง สอง สาม สรุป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  สรุปสรุปสรุปมือเท่าไหร่ครับ
ศูนย์ครับ
หัวตายคู่อีก เอ้ย
เราต้องตายคู่ไปแบบนี้เรื่อยๆ
ไม่ตายคู่ครับเป็นการจั่ว
อ้อแย่แล้ว
ปิดขวานครับแล้วเดี๋ยวลงอะไรวะไม่ได้แล้วโอเคหัวเลยครับ
ได้ครับ
ครับผ่านครับ
หนึ่งสอง สาม เราใช้กำเนิดจากน้ำครับ
กำเนิดจากน้ำมันทำอะไรได้นะผมลืม
ก็สามารถเรียกตัวจากไอ้สื่อสารได้พวกแบบบึงพวก
เฉพาะบึงใช่ไหมแล้วเรียกไอ้ตัวโอริวันในตัวนั้น
ครับผม ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมครับ ขี้เกียจให้เรียกครับไปเลย
no ทำไมล่ะ อ่ะครับผมใช้อันนี้ ผม
อันนี้ทิ้งนั่นลงนี่เรียกอะไรกุยนอนไฮ
เรียก
เข้าสุสานใช่ไหม
เข้าเด็กครับผม
เข้าเท
สอง เมสสองใบ ทำไมพี่ไม่ให้ผมเลือกล่ะ
ไม่ให้เรียกเกลียดเลย
แย่แล้ว
เฮ้ยโรงพยาบาลดีกว่าที่คิดเว้ยเดี๋ยวใส่เพิ่มดีกว่าตัดครับ
ตัดนะฮะ แล้วผมได้โจทย์หนึ่งใบ
ครับ
อิซินี่
ตัวหนึ่งครับ
แล้วก็ผ่านครับ
อะไรไหม ผ่าน กลับเข้าเทิร์น มีสองตัวหนึ่ง ใช้อะไรได้ ผมใช้นี้ ในการ ทิ้งแล้วก็เลือกไม่เกินสามนะ ไม่เกินสามไม่เกินสาม ไม่เกินสาม ผมเลือกเทวดาแบงค์นะขึ้นมือ
ได้ครับ
แล้วก็ ไม่รู้ทำอะไรได้ มือหนึ่ง เอาวะขี้เกียจเล่นสามไอ้ลงไม่ได้นี่หว่าลืมโทษ
จ่ายคอร์สได้ฮะ
ฮะใช้ทำ
จ่ายคอร์สได้
ไม่ตอนนี้ผมเลือกแบงค์ก็ใช้ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค
มันไม่มีเพชร <laughs> ใช้ลืมคิด
ได้
ยังไม่ใช้ไม่ได้ลืมโอเคครับหวดธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็ผ่าน turn ครับ
หนึ่ง สอง ขอทีครับ
ฮิวเอาเลยครับฮิว
ครับปกติ
ผ่านเนาะ
ดูกัน มือมีกี่ใบตอนนี้ครับ
มือสาม
สามใบ เขามีแบงค์ ผ่านครับผม
ผ่านครับ ตัวหนึ่ง ที่หนึ่ง ลงหนึ่ง เลือดไม่เยอะ ขี้เกียจคิดหวดไปเลยครับคิดมากปวดหัว คิดมากปวดหัว
หนึ่งสองสามเดฟซี่ ใจผมมาโรงพยาบาลนะฮะทิ้งดินี่จะเป็นคอร์สครับผม
ครับผม ครับ
ดูจีละ
สี่ลงครับ
ครับมา หาฮอน
ครับ
แล้วก็ฮอนใจ นี่ครับ บวก power ให้ 2 3นี่
ครับเป็น ครับหรือว่าเขาจะหวดหรือเปล่า
5 6 7แล้วก็ถ้ามันโจมตีก็กลายเป็น8ครับผม
นะเพราะว่า
เพราะว่ามันจะนอนด้วย
บวกเป็นห้า โอเคครับ
อันนี้ซัดเลย
6 7 8 6 7 8ซัดเลย ซัดเลยเหรอวะพลัง8พลัง8โอเคครับ8แต่ว่า4 5 6 7
นี่บวกไปเป็น 5
เป็นห้าแล้วก็ 6 7แล้วก็ 8
7 8
ครับผมมันตายอยู่วะไม่อยากเสียเลย โอเคครับ
ต้องเสียเถอะครับ มันมีโรงพยาบาลอยู่ต้องเสียไปเถอะ
โอเค
โอเค
แต่ว่าใช้นี้ฮะลิกกี้ของขโมยจีระกลับมาครับ
ไป
เอาคืนครับเอาคืน
แย่แล้ว แล้วก็อันนี้ ผ่านครับผม
โอเคนะครับจุมือหนึ่ง
จิวจิระผม
หนึ่งสอง ตั้งก่อน จีระพลังเท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ตีพลังสองไอ้เยี่ยมกระจอกยังว่าไปอยู่
ตอนนี้เป็น 2 ฮะ ผมไม่นอน
กูกระจอกยังว่า
ถ้าผมนอนผม
อันดับแรกนี่ก่อนเลย
ได้ครับ
ไปเลย หนึ่งสอง อยู่กูยังจอก
ยังจบเดี๋ยว 2
อยู่กับเขายังเก่ง ทิ้ง หนึ่งใบ ใช้พยาบาล
นะครับ
เรียกเมียเหมือนเดิม
เมียอีกแล้ว เดสตินี
ไอเราก็ลูบสู้อย่างเดียวเขาจะนิดจะนี่ ไอ้ผมไม่จะสับทำไมวะ
ได้แล้วตอนนี้ผมกำลังหาบึงไม่เจอผมหน่อยมากไม่มีบึง
บึ๋งบึ๋ง ใช้เมียไม่ได้ใช้เมียเป็นคอร์สได้ อย่าดีกว่าไม่เอาเล่า สองเองวะไอ้เนี่ยพลังใหญ่ยังวะอ๋อหวดก่อนมันจะได้เก่ง
สองใช่ ใช่หัวปั๊บก็กลายเป็น3
นะ นั้นตะกี้เอาใช้เมียไม่ได้นี่หว่าเมียเพิ่งมาใช้เป็นคอร์สได้อย่างเดียวโอ้ยถือไว้อย่างเดียว พลังสองเท่านั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษเอาเทพไปก่อนครับ
นี่สองสองครับ นะครับ
อย่างนี้ก็เก่งขึ้นยัง
เป็น3แล้ว
เก่ง
อาตีอีกมันกลายเป็น4 ฮะ
สี่ ตีครับ ให้มันเก่งหน่อยโอเค แล้วผ่านครับ Destiny
เอซีนี่ ขอทีฮะ
ฮิวเชิญ ฮิวสายฮิวเนี่ยเรา
ตอนนี้ทีแล้วตอนนี้
ขนาดไอ้สลิปก็น่ากลัวแล้วยังจะฮิวให้เห็นมันบ่อยๆ
เย่ ผ่านครับผม
เอาแล้วเขาเปิดช่องให้เรา
ผมเรียกอะไรไม่ได้แล้ว
ตาผมกลับมาตั้ง อันดับแรก ทิ้งสาม ลงเทพจัวก่อนจัวกันนำหนึ่งสองสาม
โอ้ ผมเราจะตาย
แล้วก็ ไอ้จีราที่ มันจะเก่งยังวะ ก็ ทิ้งนี่
ฮะ
ลงแบงค์กันนำดีกว่า ทิ้งนี่ ลงแบงค์ แล้วก็
แบงค์2เลยฮะไอ้สัตว์
หมายถึงว่า
อันนี้
ทำไมฮะ
มีแบงค์สองตัว
ครับ แล้วหมายถึงว่าไม่ได้อ๋อเกินเหรอ
เอาเกินครับมันลงได้สี่
หมายถึงว่าลง
ในสนามลงได้แค่สี่ตัวฮะ
เอาเหรอไม่ใช่ห้าเหรอ
ไม่ใช่ห้าไม่ใช่ห้า
เอาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอเดี๋ยวโทษเอาไม่ใช่ห้าเหรอวะโอเคโอเค
ใช่ไงผมก็ตายแล้วพี่
โอเคนะถ้าไอ้ตะกี้ผมทิ้งแต่ยังไม่ได้ลงนะผมทิ้งอันนี้สี่แล้ว
ผมเหลือ ใช่ใช่ใช่ โอเคโอเค ครับผม
ถ้าจะลงก็คือต้องเอาสละนี้ออกไปหรือว่าหรือลงไม่ได้เลย
เออไม่ลงไม่ได้ครับเพราะสนามเต็มอยู่
อ๋อลงไม่ได้ อ๋อทั้งเกมมีแค่ได้แค่สี่
ได้สี่ครับไงผมก็ตายแล้วพี่สี่แล้วเถอะ
ครับ โอเค นั้นผม อันนี้นี่ แล้วก็ ติดขวานครับ
โอ้ตีขวานด้วย
ไอ้ผมใช้อันนี้ไปยังเรียกไปยังอยาก
เออใช้ไปแล้วมั้งฮะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่ได้ใช้นะ นั้น ผมใช้ อันนี้ เรียกทิ้งนะเรียกคอร์ส3ตอนไม่เกิน3เลือกแบงค์
ครับผม ครับผม
เรื่องนี้นะครับ
ได้ครับ
ครับ แล้วก็ ติดขวานให้เมีย
ได้ครับ
แล้วก็เหลืออะไรครับ
เหลือสามแล้วครับ
อ้าวก็หวดได้แล้วนี่แล้วผมจะคิดทำไมให้ตายเนี่ยเอา
ใช่พี่ <laughs> ผมบอกว่า
ไอ้ผมก็ไม่ได้คิดเลยผมก็โอเคครับผมก็หวดไปเลยครับแล้วก็คิดตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวผมจบแล้ว
กูว่าจะลงให้แบบเต็มบอร์ดฟูก่อนโอเคครับได้ครับ
ครับผม